เลิกกับแฟนฝรั่ง ที่คบกันมานาน เพราะเขาไม่ให้เกียรติเรา ก็เรื่องนี้น้องคนเนี้ยเล่าให้ฟังนะคะว่าเขารู้จักกับฝรั่งก็หลายปี ก็ติดต่อกันไปติดต่อกันมาคือน้องเขาทำงานบาร์ อันนี้เขาทำงานบาร์เขาทำงานบาร์จริงๆ น้องเขาบอกพี่หนูยอมรับหนูไม่ได้เอ่อโกหกหนูทำงานบาร์จริงๆ แต่เขาก็มาเจอหนูที่บาร์แล้วหลังจากหนูรู้จักเขาหนูก็ไม่ได้ทำงานบาร์อีกเลย หนูหันเหไปทำงานในโรงแรม เป็นพนักงานเอ่อ เป็นแม่บ้านอยู่ในโรงแรมประมาณนั้น แต่ก่อนหน้านั้นน่ะก็คือทำงานบาร์มาก่อน พอรู้จักกับแฟน แฟนบอกว่าโอ๊ยเธออย่าทำงานบาร์เลยอะไรเนี่ยก็คือไม่อยากให้เราทำอ่ะก็แต่ก็เราก็มีภาระเราก็ไม่ได้อยากขอเงินเขามาก ก็เลยไปทำงานเป็นแม่บ้านที่โรงแรม ก็คราวนี้เอ่อรู้จักกันไปรู้จักกันมาเขาก็มาเยี่ยมมาหาบ่อยๆเข้ามันก็หลายปีแล้วเนาะก็เดินทางไปบ้านเขาครั้งแรก ก็การไปบ้านเขาครั้งแรก น้องเขาบอกว่าพี่หนูคือเขามาหาหนูเขาดีมาก ดีมากๆให้เกียรติหนูไปเยี่ยมครอบครัวหนูให้เกียรติพ่อแม่หนูดีมากๆแต่ไปถึงประเทศเขา เขาไม่ให้เกียรติหนูเลย ไปหาพ่อแม่เขาครั้งแรกตอนที่ไปเขาก็มารับที่สนามบินเนาะก็เสร็จแล้วก็เอ่อไปอยู่บ้านเขาได้อาทิตย์นึงเขาก็พาไปหาพ่อแม่เขาเนาะ ก็ไปหาพ่อแม่เขาเนี่ยก็ไม่ได้ไปหาพ่อแม่ธรรมดาที่ว่าไปถึงก็เออเออสวัสดีพ่อแม่เขาแล้วก็ดื่มกาแฟกับพ่อแม่เขาคือญาติญาติเขามาหมดเลยเขามีพี่สาวมีน้องชายมีเอ่อ ญาติข้างแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยคือมาหมดเลยมันเป็นน้องเขาบอกมันเป็น ฤดูร้อนของเอ่อประเทศเขาแล้วตอนนี้เขาก็ไปนั่งที่สวนกันก็มีคนหลายคนไม่ใช่ว่ามีพ่อแม่ของ สามีอย่างเดียวก็มีคนหลายคนก็อยู่ประมาณนั้นเกือบสิบคน ไปครั้งแรกก็ เอ่อทุกคนเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกับเราดี มาพังตอนที่แม่ผัวถามว่า เธอทำงานอะไรเหรอ สาวเจ้าเขาก็บอกว่าเขาทำงานเป็นแม่บ้าน ที่โรงแรม คือน้องเขาก็ไม่อยากพูดให้ใครฟังอะนะว่า เออฉันทำงานบาร์เพราะว่าจริงๆแล้วเออคนฝรั่งเขาก็ดูถูกเราอยู่แล้วเนาะแล้วเราก็คิดว่าอุ๊ยเราตั้งแต่เรารู้จักแฟนเนี่ยเราก็มาทำงานเป็นแม่บ้าน ทำความสะอาดที่โรงแรมฉะนั้นเออใครถามเราก็อยากจะบอกว่าแค่ทำงานที่โรงแรมอันนี้น้องเขาก็ไม่ได้คุยกับผัวก่อนเนาะคุยกับแฟนก่อนว่าเธอเออ ฉัน ไม่อยากให้เธอพูดว่าฉันเคยทำงานบาร์อย่างนี้ก็ไม่ได้บอกไงอืมน้องเขาก็ไม่ได้คิดไงว่าแม่ผัวจะถาม น้องเขายังไม่ทันตอบ ผัวตอบหมดเลยผัวเขาบอกอ๋อเขาทำงานบาร์ทำงานบาร์มาก่อนแล้วเจอฉันเขาก็ไปทำงานเอ่อเป็นแม่บ้านทำความสะอาด น้องเขาก็ตกใจเอ้าเล่าเรื่องเราทำงานบาร์เลยเหรอนี่แล้วคนที่นี่ก็นั่งก็ตาตาลุกเลยฮะเขาทำงานบาร์มาก่อนเหรอเออแล้วตอนนี้เขาก็ถามกันต่อว่าไปแล้วแล้วไปเจอกันได้ยังไงอะไรเงี้ย ผัวก็เล่าละเอียดมาก ผู้ชายฝรั่งนี่ก็เล่าละเอียดมาก บอกว่า "อ๋อ ฉันน่ะไปบาร์นั้นตั้งหลายครั้ง แต่ฉันไม่เจอเขา เพราะ ช เขาไปกับผู้ชายอื่น แล้วตอนนี้ เอ่อ วันนั้นฉันเมาไป แล้วตอนนี้เขามาดูแลฉัน ฉันก็เลยเอาเขามา แล้วก็เลย เอ่อ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ยังไม่ได้เลิกจากทำบาร์เลย เขาก็ยังทำงานบาร์อยู่อีกเป็นปี จนตอนหลังฉันขอให้เขาเลิก เขาถึงได้เลิก แล้วก็ไปทำงานทำความสะอาดที่โรงแรม แต่ว่าเขาจะแอบไปทำงานบาร์อีกหรือเปล่านั้นฉันไม่รู้" อ้าว แค่บอกว่าทำงานบาร์นี่น้องเขาก็อายเต็มที่แล้ว น้องเขาบอก "พี่หนูก็อายเต็มที่แล้วว่า เพราะว่าสีหน้าของฝรั่งที่นั่งอยู่บนโต๊ะนะ ทุกคนมองหนูแบบ คือแบบว่าตกใจมากอะว่าหนูทำงานบาร์ หนูขายบริการ อะไรประมาณนี้ หนูก็ไม่ได้คิดว่าผัวหนูจะไปเล่ารายละเอียดขนาดนั้น แล้วเขาก็ถามกันอีก คนในโต๊ะนั้นเขาก็ถามว่า "แล้วเธอคิดอย่างไรถึงจะไปเลือกเขามา แล้วเธอไม่คิดเหรอว่าถ้าเขา" คือน้องเขาฟังภาษาพอรู้เรื่องอะ น้องเขาบอกว่า "พี่หนูฟังภาษาพอรู้เรื่อง ไม่ใช่ว่าหนูไม่รู้เสียทีเดียว หนูก็พอรู้เรื่อง" เขาก็ เขาก็ถามว่า เอ่อ "แล้วไม่คิดเหรอว่าถ้าเอามาอยู่ที่เนี่ย ระวังเผลอแล้วเราจะแอบไปขายตัวกับคนอื่น" โอ๊ย คือดูถูกเรามากเลยอะ แฟนเราก็ไม่ได้ให้เกียรติเราแบบว่าบอกว่า "อุ๊ย โอ๊ย เขาไม่เป็นอย่างงั้นหรอก" หรืออะไรอย่างเงี้ย เออ ฉันไว้ใจเขา ก็ไม่ใช่อีก คือสรุปแล้วเอาเรามาเหยียบย่ำ ณ งานนั้น แฟนเรากลับคุยกับพวกเขาอะ เนี่ย คือสรุปแล้วงานนั้นน่ะนะ คุยแต่เรื่องเรา ฉันก็ระวังอยู่เหมือนกัน ถ้าพวกเธอเห็นพวกเธอก็บอกฉันด้วยแล้วกัน คือทั้ง ๆ ที่ไปหาที่ประเทศไทยนี่ดี๊ดี ดีมาก ๆ ให้เกียรติเราอะไรกัน แต่พอมาประเทศเขา เขากลับพูดแบบว่า ไม่ให้เกียรติเราเลย ทำให้ญาติพี่น้องเขามองเราด้วยสายตารังเกียจมาก แล้วก็ทุกคนกลายเป็นว่าเหมือนระวังเรา หลังจากกลับงานเลี้ยง กลับมาที่บ้าน หนูก็ร้องไห้หนักมาก ร้องไห้หนักมาก แล้วก็ ล พู บอกกับเขาเลยว่า "เธอ เธอพูดอย่างนั้นทำไม ทำไมเธอถึงคิดว่า เอ่อ ฉันอยู่ที่เนี่ย เอ่อ เพราะเดี๋ยวต้องระวังฉัน เดี๋ยวฉันอาจจะไปขายตัวให้คนอื่น ฉันรู้จักเธอ ฉันเลิกทำงานบาร์ แล้วฉันก็ไปทำงานทำความสะอาดที่โรงแรม ทำไมเธอไม่เห็นความจริงใจของฉันบ้าง ฉันแค่อยากหาแฟน ฉันไปทำงานบาร์ ฉันต้องการหาเงินเลี้ยงดูครอบครัว แต่เธอมาเล่ากันเหมือนสนุกสนาน เหมือนฉันไปกับแขกคนนั้นแขกคนนี้ คือจริง ๆ แล้วน้องเขาเนี่ย เอ่อ รู้จักผู้ชายคนนี้ที่บาร์ ใช่ไหม แล้วเวลาฝรั่งคนนี้ก็จะถามว่า "เออ แล้วไปกับแขกอะ เธอไปกับคนอื่นอะเป็นยังไงมั่ง?" คือน้องอะก่อนที่จะตกลงที่จะอยู่กับฝรั่งคนเนี้ย ที่ว่าฝรั่งคนนี้จะให้เลิกอะนะ ก็ไปเล่าให้เขาฟังไง เจอฝรั่งไม่ดีมั่ง ฟ เอ่อ เรื่องบนเตียงไม่ดีมั่ง คือเป็นโรคจิตมั่งอะไร ก็ไปเล่าเขาหมด ผัวก็ไปเล่าในโต๊ะนั้นหมดเลย ทุกคนนี่ตาลุกแบบว่า "อ้าว เหรอ งั้นงี้" คือน้องเขาบอก "หนูอายมาก ๆ หนูถามเขาว่า เธอมันเป็นเรื่องส่วนตัวของฉัน ที่ฉันเล่าให้เธอฟัง เพราะฉันรักเธอ และคิดว่าเธอจะเห็นใจฉัน ฉันไม่ได้เคยคิดว่าเธออะจะเอาเรื่องของฉันมาเล่าต่อแบบนี้ มันเป็นความลับของเรา สอง คน ฉันเล่าให้เธอฟัง เพราะฉันจาก อยากใช้ชีวิตอยู่กับเธอ เพราะฉันรักเธอ ฉันไม่ได้เล่าให้เธอฟัง เพื่อให้เธอมาเล่าให้ญาติพี่น้องเธอฟัง หรือว่าเพื่อนเขา หรือเขาอาจจะเป็นแค่เพื่อนเท่านั้นฉันก็ไม่รู้ คือทั้งโต๊ะนี่มองฉันแบบแปลก ๆ กลายเป็นแบบเราไปนั่งไปหุ่นเชิดให้ผัวเล่าว่า ชีวิตเราเป็นอย่างงั้น อย่างงี้ อย่างงี้ อย่างงั้น ไปนอนกับผู้ชายคนนั้นคนนี้ ทำงานบาร์แบบนั้นแบบนี้ คือกลับไปเล่าให้เรามันเป็นเรื่องสนุกสนานใน ในโต๊ะนั่น คือมันการไม่ให้เกียรติเราอะ ผู้หญิงก็เลยถามว่า "เธอทำแบบนั้นทำไม? ฉันรับไม่ได้ที่เธอทำแบบนี้" ฝรั่งก็บอกว่า อันนี้ฝรั่งเขาบอกนะ บอกน้องว่า "ก็ฉันพูดเรื่องจริง เธอไม่ได้บอกฉันนี่ว่ามันเป็นความลับ เธอไม่ได้บอกฉันนี่ว่าห้ามเล่าให้ใครฟัง" คือหนูเพิ่งเห็นตัวตนแท้ ๆ ของเขาตอนนี้เอง หนูเลย หนูทนไม่ไหวจริง ๆ พี่ หนูเลยบอกเขาว่า ฉันหวังว่าเรื่องแบบนี้คงจะไม่เกิดขึ้น แล้ววันหนึ่ง ไปกินอาหารกัน เนื่องในวันสำคัญสักวันหนึ่งของเพื่อน คือก็มีงานเลี้ยงเนาะ ก็ในงานเลี้ยงนั้นก็มี สี่ห้า คนเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นในกลุ่มเพื่อนเขา ไม่ใช่ว่าเป็นครอบครัว กลุ่มเพื่อนเขา เราก็ไป คือมาแล้วอะ มาแล้ว มาด้วยวีซาเยี่ยมเยียนมาแล้ว ก็กะว่าอยู่ให้ถึงครบ สี่ อาทิตย์ก็จะกลับแล้วแหละ ไม่อยู่ สาม เดือนหรอก อืม ก็ไป ก็เอาอีกแล้ว เพื่อนก็เหมือนอยากรู้อยากเห็นอะ มีทั้งผู้หญิงผู้ชายถาม "อ้าว แล้วเธอไปเจอเขาที่ไหนเหรอ ยังไง" ผัวเรา แฟนเราเล่าหมดเลยพี่ เล่าทุกสิ่งทุกอย่าง เล่าเหมือนตอนที่เล่าให้กับญาติเขาฟัง เขาไม่ให้เกียรติหนูเลย แล้วเพื่อนเขาก็มองเราแปลก ๆ เหมือนแบบ หนูจะเอากับใครก็ได้ อะไรประมาณเนี้ย เหมือนว่าหนูมา มาขายตัว อะไรประมาณเนี้ย คือดู มองด้วยสายตาแบบว่าเหยียดหยาม "เหรอ อย่างงั้นอย่างงี้" หนูบอกเขาแล้วว่า อย่าเอาเรื่องหนูไปเล่าให้ใครฟัง หนูไม่ชอบ และหนูไม่อยากให้ใครรับรู้ว่าหนูเคยทำงานบาร์มาก่อน ที่หนูไปทำงานบาร์เพราะความจำเป็น เรื่องนี้หนูอยากให้เขารู้แค่คนเดียว แต่หนูไม่เคยคิดว่าเขาจะมาอธิบาย มาเล่าสู่กันฟังให้ญาติพี่น้องเขา พ่อแม่เขา แล้วก็เพื่อนฝูงเขาฟังแบบนี้ หนูเลยคิดว่าหนูคงจะไม่ไหวแล้ว หลังจากกลับงานเลี้ยง หนูก็ว่าเขาอีก เธอพูดทำไม ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้พูดเรื่องจริง เขาบอกไม่ให้พูดเรื่องนี้ ว่าฉันเคยทำงานบาร์มาก่อน ฝรั่งบอกว่า ฉันโกหกไม่เป็นหรอก ฉันต้องพูดเรื่องจริง เธอเคยทำงานบาร์ ฉันก็จะเล่าว่าเธอทำงานบาร์ ฉะนั้น เอ่อ ถ้าจะให้ฉันเล่าว่า เฮ้ย เธอไม่เคยทำงานบาร์มาก่อน ถ้าเขาถามเธอมาจากไหน ฉันไปเจอเธอที่ไหน เธอจะให้ฉันบอกว่าฉันไปเจอ เจอเธออยู่ที่ เอ่อ ในกรุงเทพ หรือเธอทำงานออฟฟิศ ฉันโกหกไม่เป็น ฉันก็ต้องพูดความจริง เธอทำงานบาร์ ฉันก็ต้องพูดว่าเธอทำงานบาร์ อ้าว อันนี้นะ อันนี้ฝรั่งบางคนมันเป็นจริง ๆ มันเป็นจริง ๆ แต่มันก็ไม่จำเป็นที่ต้องเอาเราไปเล่าให้คนนู้นคนนี้ฟังให้เราอับอายขนาดนี้ น้องเขาบอกน้องเขาอายมาก น้องเขาก็เลยขอฝรั่งว่า จริง ๆ อะ น้องเขาอะมีสิทธิ์ไปได้ สาม เดือน น้องเขาบอกหนูมีสิทธิ์จะไปได้ สาม เดือนพี่ แต่หนูไม่ไป หนูขอเขาว่าให้เลื่อนตั๋วเครื่องบินให้กลับหน่อย เออ หนูไปแค่ สี่ อาทิตย์ สี่ อาทิตย์เนี่ยพี่เอ๊ย หนูแต่อดทน ไปซื้อของ ไปซื้ออะไร ที่ซูเปอร์มาร์ต ไปเจอคนรู้จักในหมู่บ้านเขาที่เขาอยู่ "อ้าว เธอมีแฟนแล้วเหรอ?" ฝ เอ่อ ฝรั่งคนอื่นเนี่ย อาจจะเป็นเพื่อนบ้านหรืออะไร ก็ทักทายเขาเนาะ "อ้าว เธอมีแฟนแล้วเหรอ เอ่อ ชาติไหนล่ะ?" ก็จะบอก "ประเทศ คนไทย" อา ผัวก็พูด "คนไทย" อ้าว แล้วเธอไปเจอที่ไหน "อ๋อ เจอพัทยา เขา ฉันเอาเขามาจากบาร์ เออ เนี่ย แล้วพอรู้จักกันเขาก็เลยไปทำงาน เอ่อ ทำความสะอาดที่โรงแรม" บอกทุกคน น้องบอก "พี่หนูเหมือนไปเป็นตัวประกอบในทุกที่ที่เขาไป เขาจะเล่าเรื่องหนูให้ทุกคนฟัง แค่เขาถามว่าหนูมาจากไหน เจอกันได้อย่างไร เขาก็เล่าทุกคน เอ่อ ถ้าเล่าให้ลำพังพ่อแม่เขาหนูก็อับอายพอแล้ว นี่เพื่อนบ้าน พี่รู้ไหมว่าหนูมาอยู่บ้านเขา หนูไม่กล้าออกไปไหนเลย หนูกลัวคนบ้านเขาจะดูถูกหนู กลัวคนจะ เขาจะรังแก เขาจะมองว่าหนู เอ่อ จะมาจับผู้ชาย หรือจะมาขายตัว หรือจะมาแอบขายตัวอะไร หนูไม่กล้าออกจาก ข บ้านเลย หนูจะออกไปก็ต่อเมื่อไปกับเขาเท่านั้น เมื่อ ถึงสนามบิน หนูให้เขามาส่งที่สนามบิน ถึงเวลากลับ สี่ อาทิตย์นะ สี่ อาทิตย์ที่อยู่ก็อยู่แบบทุกข์ทรมานอะ บอกตรง ก็ไปแบบว่าที่แรกตั้งใจว่าจะแต่งงานกับคนนี้แหละ ถึงได้ เอ่อ ออกงานแล้วไปทำ ไปทำงานที่ เอ่อ โรงแรม พอจริง ๆ แล้วกลายเป็นว่าทำไม่ได้ ในเมื่อผัวเป็นแบบนี้ ฝรั่งเป็นแบบนี้ จะไปแต่งงานด้วยคง คงอยู่ไม่ได้แล้ว น้องเขาก็เลยลาจาก บอกเลยว่าพอถึงสนามบิน เอ่อ ขึ้นเครื่องเสร็จอะไรเสร็จ น้องเขากลับถึงประเทศไทย น้องเขาก็ส่งข้อความไปบอกว่า ขอให้เราจบกันแค่นี้ อย่าติดต่อกลับมา คือ คือรับไม่ได้จริง ๆ ที่ดูถูกเราขนาดนี้ และเอาเราไปให้คนทั่วไปดูถูก โดยที่ว่าไม่คิดถึงใจเราเลย ทั้ง ๆ ที่เราขอร้องแล้วว่า อย่าทำอย่างงี้กับเรา อย่าเอาเรื่องเราไปพูดแบบนี้ ก็ยังไม่ฟัง เจอใครก็เล่าไปทั่ว อ้าว ฝรั่งแบบนี้ก็มีนะคะทุกคน ฉะนั้นน้อง ๆ คนไหนที่เราเคยทำงานแบบนี้มา ถ้าเราไม่อยากบอกกับใคร ก็คุยกับผัวให้ดี คุยกับฝรั่งให้ดีนะ ฝรั่งบางคนแค่มันซื่อ แต่ฝรั่งบางคนน่ะมันปากไม่ดี อืม ปากไม่ดี คนอื่นเหยียบย่ำไม่พอ คนในครอบครัว ผัวเรา แฟนเราที่เราจะแต่งงานด้วยเหยียบย่ำเรา ก็คงจะไม่มีใครทนได้ ก็เรื่องนี้ก็แค่นี้นะคะ สอนน้อง ๆ หลาย ๆ คนที่ฟังเรื่องนี้ก็ฟังไว้ แล้วก็คุยกันให้ดีก่อนที่จะไปประเทศเขา ถ้าเราทำงานไม่ดีมาคุยกันก่อน เล่ากันก่อน อย่าเอาเราไปประจานให้คนอื่นฟังแบบนี้ ถ้าเราไม่ชอบก็บอกเขาก่อน